อง และก็คืนวันที่ยี่สิบสามนะซึ่งคืนวันที่ยี่สิบสามเป็นคืนสุดท้ายนะเป็นคืนสุดท้ายก็ยังไม่ดึกจนเกินไปยังไม่สายจนเกินแก้เพราะคืนนี้เป็นคืนประเดิมเริ่มงานเป็นคืนประเดิมเริ่มแรกถึงแม้ว่าไม่ตรงต่อเสาร์อาทิตย์นะไม่ตรงต่อเสาร์อาทิตย์ก็ยังมีบรรดาศิษยาสานุศิษย์มีบรรดาท่านสาธุชนคนใจเมตตากับวัดสำโรงของเรานั้นมากันมากมายหลายกองเลยทีเดียวนะจะเป็นคุณพี่คุณชายจะเป็นคุณนายผู้หญิงจะเป็นคุณหนูคุณน้องที่เดินทางมาต่างที่ต่างหนต่างตำบลต่างอำเภอต่างจังหวัดแม้กระทั่งกรุงเทพมหานครก็มีนะนี่นะครับเป็นที่น่ายินดีเป็นที่น่าชื่นใจทีเดียวพี่น้องที่ทางวัดสำโรงนั้นเปิดโอกาสให้กับบรรดาศิษยาสานุศิษย์
ไอ้น้ำกินหน่อยนะน้
ท่านที่รักท่านที่เคารพได้ไปขอพรกับองค์พระเดชพระคุณหลวงปู่และก็องค์พระเดชพระคุณหลวงพ่อในรอบค่ำของคืนวันนี้เอาทางด้านพ่อเดชนายเอ้ยอ้าว คนละกระเบื้อง นะตอนนี้โยนไม้ใส่มือให้ทางด้านพ่อเดชนายหรือท่านเท้า เวสสุวรรณ ครับขอบคุณครับ
เอา ฟัง ฟัง เวลาขณะนี้ ยี่สิบนาฬิกาแล้ว ใครยังไม่ได้จองที่นั่ง ใครยังไม่ได้ร่วมต่อบุญต่อแบงค์ต่อตำแหน่งหน้าที่การงาน ของดีมีไม่เยอะ ของดีมีไม่เยอะ เบี้ยแก้เหลือแค่สี่ตัว ใครอยากจะได้ไว้เป็นพุทธบูชา รีบตรงมาทางนี้เลยทีเดียว
ำอะไรครับ
ติดคุ้มผ้าป่าหนึ่งร้อยบาท รับอะไรไม่รู้อ่ะ กำนันรับอะไรไม่รู้หนึ่งร้อยตรงนั้น อะไรนะ
<laughs>
ไอ้ไข่เนอะเออเอาโมทนาสาธุ ญาติโยมสาธุชนคนใจบุญที่
อันนี้ลุงกำลังจะปั้นอะไรเหรอครับ
รักและที่เคารพ
อมยิ้มครับอมยิ้ม
สิ่งที่ ญาติโยมเดินทางมาถึงแล้ว ฮ่า เออเขาบอกว่า นายกมีหน้าที่สั่นกระดิ่ง
ปั้นทุกคืนทุกคืนลำเปื่อยเมื่อยมือ
แต่ที่วันนี้ไม่สั่นกระดิ่งเขาเรียกว่าตีระฆังนะ ภาษาไทยเขาบอกไว้ว่าระฆังดังห่างห่างท้องใหญ่กว้างทางหึ่งหึ่งเขาว่าอย่างนั้น ทองหลังดังตึงตึงตีกระดึงดังกริ่งกริ่งเขาว่าอย่างนั้นนะ
ลุงปั้นน้ำตาลมากี่ปีแล้วครับลุง
อ๋อเพิ่งหัดปั้นได้สามสิบกว่าปีครับ
นักเลงร้อง
สามสิบกว่าปีแล้ว
ครับ
เพลง
ครับลุง
ผม
ตรงหน้าต่างไขว่ห้างหนี เอาหลังนั่งเพียงพิงตีกระดิ่ง
ในนครปฐมนี่ไม่ค่อยเจอเลยนะลุง
ก็พอมีครับ
ให้มันดังเขาว่าอย่างนั้นท่านสาธุชนคนใจบุญครับ
ปกติลุงขายที่ไหนครับ
อ๋อ บางทีก็ขายตามงานวัดก็ขายตลาดน้ำวัดกลางคูเวียง
เดินตรงมาทางด้านนี้ เขาบอกผู้หญิงมาทางซ้ายเลยทีเดียวผู้ชาย
อ๋อตามงานวัดแล้วก็ตลาดน้ำวัดกลางคูเวียงนะครับ
ครับอ่าก็เป็นงานเหมาทั่ว
มาทางขวา
ๆไป
คนมีบุญเดินตรงมาเลยเจ้าค่ะมาเจอหน้าผากกันก่อนนะเด้วันนี้เจ้าวาดมาจากเชียงใหม่ พระอธิการ พิทักษ์ เออวรธรรมโม
ลุงเขามีหลายแบบมากนะครับเพื่อนๆมีข้าวโพดนะครับมีกล้วยนะ
ว่าอย่างนั้น หรือว่า
มีหัวใจ
ตาแมวตาแมวเขาว่าอย่างนั้นนะเอาใครอยากจะเจอหน้าผากนะเจ้าวาดมาจากเชียงใหม่เลยนะวันนี้นะ
นะครับแล้วมี น้องหมีนะครับ แล้วก็มีดอกกุหลาบ มีอมยิ้มนะครับ
เอา
นี่มีมดแดง
เลี้ยวมาทางด้านนี้ไม่ต้องรอดีไม่ต้องรอช้าสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าเดินก้าวเข้ามา
แล้วก็มีมังกร มีนกมีไก่ด้วยนะครับ
จะถึงแล้วนะ <laughs> เออ เขาบอกว่าพระป่าลอยฟ้าใครอยากจะต่อบุญต่อแบงค์ต่อตำแหน่งหน้าที่การงานเดินตรงมาเลยพี่เอ้ยไม่ต้องรอดีไม่ต้องรอช้าเอาเร็ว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 จะหมดแล้วจะหมดแล้วเขาบอกว่าเหลือไม่เยอะเหลือไม่เยอะของดีๆเขาบอกว่าเป็นเหรียญครุฑ เออเหรียญครุฑที่ใครมีครุฑนะเออเหรียญครุฑนี่สำคัญนะโดยเฉพาะพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดอ่ะใครมีเหรียญบาทนี่เหรียญครุฑสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนี่โอ้โห
ตอนนี้ลุงแก่ก็มาขายที่งานวัดสำโรงนะครับ
ตอนนี้หากันเยอะเลยทีเดียว เดี๋ยวประมาณสักสองทุ่มครึ่งอ่าเดี๋ยวสองทุ่มครึ่งนี่ทางด้านดนตรีนี่เดี๋ยวให้วอร์มได้เลยอ่าวอร์มได้เลยไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะสองทุ่มครึ่งนี่วอร์มได้เลยหรือว่ายังไงท่านผู้ใหญ่ปรีชานะเออแกไม่ว่าไงผู้ใหญ่ปรีชาแกบอกยักหน้าอย่างเดียว เอาโมทนาสาธุเอาน้องหมวยไปทางด้านโน้นนะโน่นไปที่
เพื่อนๆลองเดานะครับว่าตอนนี้ลุงกำลังปั้นตัวอะไรอยู่นะ
ทางด้านโน้นแหละ คณะกรรมการจดอยู่ตรงโน้นแหละนะผู้สนับสนุน
ผมสามเก้าแล้วเห็นลุงตั้งแต่ผมเกิดแล้วอะ
ผู้สนับสนุนกิจการ งานของวัดเอาโมทนาสาธุ
เนี่ย
<laughs>
แหมญาติโยมเห็นมาแล้วนี่ชื่นใจนะแล้วแต่กำลังศรัทธาของโยมแล้วกันนะขออาศัยแรงใจแรงศรัทธาเป็นที่ตั้งนะก็ขอให้
ตั้งแต่ผมเรียนปหนึ่งอะ
เป็นพลวัตปัจจัยเลี้ยวมาทางนี้นะเอาแผนกดอกไม้ธูปเทียนทองวันนี้ เราได้รับความอนุเคราะห์จากหมู่ที่หนึ่งและก็หมู่ที่สองนะวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นหมู่ที่สามกับหมู่ที่สี่ จริงหรือเปล่าครับท่านผู้ใหญ่ปรีชานะยักหน้าอย่างเดียวนะผู้ใหญ่ปรีชานี่เขาไม่มีอะไร เออยักหน้าอย่างเดียวว่า <laughs> เออเอาโมทนาสาธุนะเอามากันก่อนนะเอาเข้าไปเลยเข้าไปเลยโยมนั่นแหละครับ เขาบอกว่าการทำบุญนี่ไม่ต้องเอาไว้ยังไงมาทำบุญอะไรแจ้งความประสงค์นะบอกกับพระท่านหรือว่าบอกกับคณะกรรมการจะได้ถูกต้องนะแล้วก็ตามวัตถุประสงค์ที่ญาติโยมได้บอกไว้นะครับว่า การสร้างบุญสร้างกุศลนะไม่จำเป็นที่จะต้องบอกว่าสร้างทีมีต้องเยอะแยะมากมายขอให้มีศรัทธามีแรงใจศรัทธาของโยมเป็นที่ตั้งไว้ก่อนนะความศรัทธาที่เชื่อมั่น ความศรัทธาที่มั่นคง ทำแล้วก็จะทำให้เอาจับจองเลยลูกจบจองเลยใครมาแล้วนะเออเอาอยากจะจองเก้าอี้พบกันแน่นอนคืนนี้ซุปเปอร์วาเลนไทน์นะพบกันแน่นอนนะครับน้องโบซุปเปอร์วาเลนไทน์ในวันพรุ่งนี้ ในวันพรุ่งนี้นะครับพบกันแน่นอนกุ้งสุธิราชวงศ์เทวันนะ
นี่ครับคุณลุงป้าเสร็จแล้วครับนั่นคือปลาการ์ตูนนะครับ
กุ้งสุธิราชวงศ์เทวันนะพี่ออนอยู่ตรงไหนไม่รู้ว่ามีก๋วยเตี๋ยวกินหรือเปล่าไม่รู้พี่ออนเลยนะเป็นคนในเรื่องของ
ได้ครับ ยี่สิบทุกอย่างครับ
ราคาไม่แพงนะเพื่อนๆชิ้นละยี่สิบบาทนะครับ
จัดหาเขาบอกว่าเป็น นักร้องกุ้งสุธิราชหาพันธมิตรที่เรียกว่าข้ามปีเลยทีเดียวนะเอาก็โมทนาสาธุ
ติดตามใน TikTok ได้ครับ มี TikTok ครับ
นะครับคืนนี้ชมภาพยนตร์กันก่อนสามจอ คืนพรุ่งนี้ทราบข่าวมาบอกว่าสี่จอ
ว่าไง ฮะ อ่าเดี๋ยวค่อยมา
พรุ่งนี้นะสี่จอด้วยกันนะไปยังไงภาพยนตร์เลยก็ขอให้มันเป็นเพลงลูกทุ่งแล้วกันเพราะว่าในบริเวณวัดสำโรงเนี่ยเราบอกกันก่อนว่ามันแคบนะถ้าท่านเปิดเพลงซาวหนักๆดังๆแล้วก็มีญาติโยมที่อยู่ด้านในเนี่ยเพราะว่า
ขอบคุณครับ อันไหนดีครับ เลือกได้เลยครับ
บอกไว้นะครับว่าเราช่วยกันแล้วกันนะครับขอเป็นเพลงลูกทุ่งแล้วกันนะถ้ายังไงเดี๋ยวเวลาเพลงซาว
เลือกได้เลยครับ ตรงไหนเลือกได้เลย
ช่วงประมาณสักสี่โมงหรือสามโมงอะไรจะให้เปิดก็เปิดได้ตอนนั้นนะครับก็ขออนุโมทนา
สวิตเกม
ขอบพระคุณท่านเจ้าภาพคืนนี้มีลุงคำนะครับเป็นเจ้าภาพของเอโอภาพยนตร์
ยี่สิบครับ
และก็ส่วนทางด้านซีเคภาพยนตร์ก็หลวงพี่ชะอ
ขอบคุณมากครับ
ขันติโกผู้เป็นเจ้าว่าวัดบางพระอีกจอหนึ่งก็สิงห์ปูแดงนะครับสิงห์ปูแดงนะครับก็ขออนุโมทนาพรุ่งนี้สี่จอด้วยกันพรุ่งนี้ภาพยนตร์นี่สี่จอนะครับภาพยนตร์สี่จอณแหล่งนี้เป็นที่พักใจณแหล่งนี้เป็นที่ที่มีแต่ให้ณแหล่งนี้เป็นที่มีแต่ความเมตตา ท่านสาธุชนคนใจบุญที่รักและที่เคารพ ท่านเดินทางมาถึงวัดสำโรงของเรา สิบนิ้วน้อยๆของคณะกรรมการวัดสำโรง น้อมรับน้ำใจสายทานศรัทธา จากบรรดาท่านสาธุชนคนใจบุญที่มีโอกาสได้เดินทางมาร่วมกัน เลี้ยวมาทางนี้ มีโอกาสได้ทำบุญต่อบุญต่อแบงค์ต่อตำแหน่งหน้าที่การงานนะต่อบุญต่อแบงค์ต่อตำแหน่งหน้าที่การงานบุญวาสนาจะนำพาไปด้วยการสะสมบุญ บุญนั้นเกิดขึ้นได้เพราะแรงใจแรงศรัทธาก่อนที่ท่านจะทำกิจการงานสิ่งใด ขอให้อาศัยแรงใจของท่านเป็นที่ตั้ง เดินทางมาถึงวัดสำโรงของเราก็บอกว่าตั้งจิตมาแต่ไกล ตั้งใจมาจากบ้านเดินทางมาวัดสำโรงมาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันปลูกต้นไม้ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกัน ขออนุโมทนา ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นมหากุศล ญาติโยมเกิดมาชาติหนึ่งฉันใด ขออย่าได้พบกับความยากจนขอให้มีแต่คนอนุโมทนาสาธุการสาธุสาธุสาธุใครน้องใครน้องจะเป็นรายต่อไป ที่เดินทางมาถึงภูมิ
ได้ลองลาเราดิ ฮะ ลองลาเราดิเอาดิ
ต้องป่าเขาไว้อย่างนั้น
พูดเล่น
ต่อคุณต่อแวะต่อจะแต่งหน้าที่การงาน
เออ หายหน้าหายตาเลยอ่ะเออไม่ได้หายไปไหนแล้วไม่ค่อยได้มา
ถึงตรงไหนแล้วไม่ว่าเลยนะเอาถ้าใครถึงก็คือ
ไปงานงานเหมาบ่อย หายหน้าหายแก่
ให้มันดังกังวานสักหน่อยก็บอกระฆังนะพยายามตีให้บ่อยๆเขาว่าอย่างนั้นเวลาตีเขาก็
เออ ไปไหนมาให้หนังเนี่ย อ๋อเหรอพี่เกียเออ
ตามกติกาเขาบอกให้มันได้สามยกเขาว่าอย่างนั้นนะ
สามคืนนะ สามคืนเลยอ่ะสามคืนพี่โอเคโอเคโอเค
เออ เอาโมทนาสาธุโมทนาสาธุบรรดาคุณหนูคุณน้องคุณหนุ่มคุณสาวเดินทางเข้ามาแล้วไม่ต้องรอรีไม่ต้องรอช้าเลี้ยวเข้ามาทางด้านนี้เรามีกิจการงานของวัดหรือว่าท่านใดอยากจะสนับสนุน กิจการงานของวัดนะไปเขียนชื่อไว้ก่อนนะโยมนะเรามีคณะอาจารย์อยู่ตรงด้านโน้นแหละนะถ้ายังไงก็เขียนชื่อไว้ก่อนเขียนชื่อไว้ก่อนนะสร้างบุญสร้างกุศลเอาเลี้ยวมาทางด้านนี้จะเป็นเรื่องของทางด้านถวายสังฆทานหรือเปล่า หรือว่าซื้อบ้านให้กับผู้ยากไร้เอาก็โมทนาสาธุนะครับเหลือเวลาประมาณสัก สองทุ่มกับสามสิบนาที นะคณะกรรมการเขาบอกว่ามีการ ลงมติว่าวงดนตรีให้เริ่มนะประมาณสักสาม สามทุ่มไม่ใช่โทษโทษโทษสองทุ่มนะกับสามสิบนาทีนะเดี๋ยววางเครื่องได้เลยสำหรับภาพยนตร์นะครับก็ประมาณสองทุ่ม สักสามสิบห้านาทีหรือสี่สิบนาทีก็ได้นะ
สถานีชาร์จไว้ทำอะไรเหรอครับลุง
ก็เปิดเพลง
ล้างรถนะ
อ๋อ
นะครับฟัง
ล้างรถล้างรถ
อ๋อ
สบายๆเดี๋ยวถ้ายังไงช่วงกลางวัน
ผมก็นึกว่าเอ๊ะเกี่ยวอะไรกับอันนี้หรือเปล่าไม่ใช่อ๋อ
เราอาจจะให้ลองเพลงตาว่างนะครับเพราะว่ามีมาหลายบริการ
ไม่ใช่ใช่ แต่บอกให้ติดตาม TikTok ลุงแกะบ้างนะ
อ๋อมีของลุงมีรถบังคับด้วยนะ
วัดสำโรงของเราได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้ใหญ่สุธรรมหรือว่าท่าน
อ่ามีรถบังคับมี ติดตาม TikTok ลุงแกะด้วย
คุณลุงธรรมเจ้าของภาพยนตร์ศรีมหาโพธิ์แล้วก็ยังมีทางด้านของหลวงพี่ทองขันติโกผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบางพระ มีเกณฑ์ภาพยนตร์ปักหลักฉายสามคืนด้วยกันนะแล้วก็สิบกูแดงนี่ฉายมาคืนนี้คืนที่สามแล้วนะก็ฉายห้าคืนนะสิบกูแดงนี่ก็ฉายห้าคืนด้วยกันคืนนี้เป็นคืนที่สามแล้วพรุ่งนี้ก็ยังอยู่อีกสองคืนนะครับแล้วก็ทราบข่าวมาบอกว่าศิษย์หลวงปู่เติม ศิษย์หลวงปู่เติมนี่ก็บอกหาภาพยนตร์ของสุมาลีละมั้งอีกหนึ่งจอพรุ่งนี้มีสี่จอแล้วก็คืนวันที่ยี่สิบสามก็สี่จอเหมือนกัน ในวันพรุ่งนี้พบกันแน่นอนพ่อหนุ่มสุทธิราชวงศ์เทวันหรือว่ากุ้งวงศ์เทวันนะครับมาแน่นอนนะครับในวันพรุ่งนี้กำลังรีโดยที่ออนเขาว่าอย่างนั้นนะก็ติดต่อไว้
คุณลองทายนะครับ คุณลุงปั้นอะไรนะครับ มีหางนะ ตัวอะไรมีขา มีหางแล้วนะ
ปีนี้เข้าปีที่สามแล้วนะสำหรับกุ้งสุทธิราชวงศ์เทวันเพราะว่าเราไม่ได้จัดงานมาหลายปีในสภาวะโควิดนี่มันก็คงจะเป็นสิ่งที่ห้ามใครไม่ได้นะแต่ว่าปีนี้
สวัสดีครับ
บรรดาลูกศิษย์ลูกหาร่วมกัน
น้ำตาลปั้นนะครับ ถ้าพูดถึงน้ำตาลปั้นเพื่อนๆนึกถึงตัวอะไรมากที่สุดครับ
เห็นพ้องต้องกันว่างานนมัสการประจำปีปิดทองหลวงปู่นุ่นและก็หลวงพ่อคูณซึ่งตรงกับประเพณี
ดูได้ดูแล้ว
อ้าวลูกพี่
เทศกาลวันตรุษไทย
ข้าว
ในวันตรุษไทยก็จะมีการทำบุญกันสี่วันด้วยกันนะโยมตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไอ้วันนี้วันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้ไปจนถึงวันศุกร์
สองดวงสองดวง ได้
ที่ยี่สิบสี่เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนา กับบรรดาท่านสาธุชนคนใจบุญที่เดินทางมาถึงนะครับเขาบอกว่าไม่ต้องรอดีนะครับแล้วก็อยากจะร่วมอนุโมทนาบุญอ่ะเชิญเลยครับทำบุญต่อบุญต่อแบงค์ต่อตำแหน่งหน้าที่การงานเออใจใครอยากจะมีหน้าที่การงานอายุยืนยาวเดินลงมาทางด้านนี้นะเออมาเลยมาเลยลูกมาเออเอาเอาไม่ต้องรอดีไม่ต้องรอช้าสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาผู้หญิงมาทางซ้ายนะผู้ชายมาทางขวา
ฮะ เดี๋ยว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 โอ้
คนบุญเดินตรงมาเลยเจ้าค่ะนะคณะกรรมการของทางด้านวัดสำโรงของเรา
อ่าเดี๋ยวโอ้
อ้าว
อะไรวะ
ตกใจนึกว่าไข่
อย่าตกอย่าตกใจ
มีม้ากระทืบโลมะ
นะ
ม้ากระทืบโล
เออ ไอเรา สงกรานต์บ้านเราวันไหนวะ
วันบางพระ
หมู่หมู่บ้านหมู่บ้านอ่ะใครไปเที่ยวหมู่บ้านไม่ใช่เหรอบารกรรมอ่ะ
บางพระเหรอ
เออ
บางแก้ฟ้า หรือว่าอะไร
บางพระบางพระ
บางพระยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
เออเออ
เพิ่งจัดปีแรกไง
เออ
เออวัดกลางบางพระหลวงพ่อสองฝั่งฮะ
อ๋อโอ้ไม่ไม่ไหว
เพิ่งจัดปีแรก
ขายยาก ที่ไม่มีจะลง
บ่อยขายบางพระไม่ไป
เออ
นี่ร้อยปีชนะการไปดิ
ที่ไหนวะ
สิบสองสิงหาสิบสองสิบสามสิบสี่
ตรงไหนวะ
จัดงานใหญ่เลย
จัดใหญ่เลยลานวัด
ร้านวัด
ที่ไหน
ร้อยปีชนะการหลวงปู่อะครบอายุร้อยปีทำเหรียญด้วย
ครบอายุร้อยปีพอดี
ทำเหรียญด้วย
วัด
หลวงพ่อเปิ้ลอ่ะ
หลวงปู่อะ
อ๋อเออ
จัดการใหญ่เลย
โอ้ที่จะไม่มีลงเอาดิ
คอนเสิร์ต คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
ที่จะไม่มีลงเอา
จัดใหญ่เลย
บอกคณะจิ๋มไว้
เออเดี๋ยวบอกกันนะจิ้มไว้ก็ได้เดี๋ยวนะแกะมาลง
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกนะจิ๋ม
เออเออ ไว้อย่าไปอย่าไปเอาประเภทเจาะจงมากเดี๋ยวหาว่าเราใช้เส้นไม่เอานะ เดี๋ยวเดี๋ยวพวกว่าเราอีก
นี่มันกลับจากบางเลเลยเนี่ย
เหรอ เออเออเออ
เอาจอแอล อี ดี ไปทำ
เอาโอเคโอเค
ครับพี่ติ๊กเอาตั๊กแตนตั๊กแตนออกแล้วออกไปเลยไปเลยนั่นแหละบอกกับคณะกรรมการเลยลูกเอ้ยเอาเอาไปติดรถไปติดรถ
ครับลุงก็ปั้นเสร็จแล้วนะครับ
มีไม่เยอะมีไม่เยอะมีหมดแล้วหมดเลยนะไม่มีแล้วนะผมบอกแล้วแค่นี้แหละ
เพื่อนๆสนใจก็มาอุดหนุนลุงแก่ได้นะครับที่งานวัดสำโรงนะ งานวัดสำโรงจะมีสามวันนะครับ
มีไม่มีก็ไม่รู้ว่าไม่รู้จะไปเอาที่ไหนถ้ามันไม่มีจริงเดี๋ยวไปบีบคอกันเจ้าวาดกันเพราะว่าอย่างนั้น